ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเรื่องราวเกี่ยวกับ Bloxburg นะครับคุณผู้ชมเนี่ยเคยเห็นนักข่าวคนนี้ผ่านตามาบ้างไหมครับ แบบว่าเขาปรากฏตัวบ่อยมากจนแทบจะเป็นสัญลักษณ์ของ Roblox ไปแล้ว แต่คุณรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยมาจากไหน จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีข่าวลือด้วยนะครับ มีเรื่องหนาหูมากมายว่าตัวนักข่าวคนเนี้ยหรือ New Reporter Guy ได้หายตัวไปจาก Roblox หรือว่า Bloxburg แล้ว ซึ่งพวกคุณหลายคนก็อาจจะงงนะครับว่าเขาหายไปไหน ทำไมไม่มารายงานข่าวต่อแล้ว เขาไปโผล่ใน Forsaken หลังจากการหายตัวไปเหรอ เขาโดนลักพาตัวไปอย่างนั้นเหรอ แล้วใครมาทำงานแทนเขาล่ะเนี่ย ก่อนอื่นเลยผมต้องขอตอบคำถามแรกก่อนนะครับ เขายังคงทำหน้าที่รายงานข่าวอยู่ตามปกติเลยครับ แต่ผมเดาว่าอาจจะย้ายไปทำภาคสนามแทน ไม่ได้รายงานสดหรือว่ารายงานข่าวในสตูดิโออีกต่อไป เนื่องจากว่าหลังๆมาตัวเขาเองได้ปรากฏตัวในอีเวนต์ต่างๆของ Bloxburg มากขึ้น เขาได้ออกสัมภาษณ์ผู้คน ผมเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นการเลื่อนขั้นไหม หรือเขาอาจจะเบื่อการทำงานในห้องส่งแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วการทำงานในห้องส่งเนี่ยเขาจะเอาคนที่ภาพลักษณ์ดูดี ดูเนี้ยบ ไม่แน่เขาอาจจะเรตติ้งตกนะครับ แล้วก็โดนย้ายไปทำภาคสนามแทนก็ได้ หรือเขาอาจจะเบื่อห้องส่งแล้วก็ได้ครับ หรือที่เป็นไปได้มากที่สุดทางทฤษฎีที่ผมกำลังจะกล่าวต่อไปนี้ คือสตูดิโอเนี่ยเขาโดนปรับปรุงใหม่ครับ ซึ่งผมจะมาลงรายละเอียดให้ในข้อหลังๆของคำถามนะครับ ว่าทำไมถึงมีความเป็นไปได้สูงคำถามต่อมานะครับเขาโดนลักพาตัวไปอย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วนะครับช่วงที่เขาหายไปเนี่ยมีผู้คนตั้งทฤษฎีกันมากมายนะครับว่าอาจจะโดนแบบนั้นก็ได้ เพราะมันมี Easter egg ใต้สะพานนะครับที่อาจจะสื่อถึงการที่เขาเนี่ยโดนลักพาตัวไปจับถ่วงน้ำหรืออะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้คือที่ผมแล้วก็หลายๆคนเขาตีความนะครับ ไม่ก็ไปโผล่ใน Forsaken แทนในช่วงระยะเวลานั้นนะครับผม ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วนับเป็น canon เนี่ย นี่อาจจะเป็นคนแรกใน Forsaken ที่รอดออกมาได้ก็ได้นะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับ เขาอาจจะได้เป็นตัวละคร Survival ในอนาคตของ Forsaken นะครับ เพราะเขาก็มีหน้าวิกิของตัวเองด้วยเหมือนกัน แล้วใครเนี่ยมาทำงานแทนเขาล่ะจะมีสองคนเนี่ยนะครับมาทำงานแทน ผมว่าเขาเนี่ยดูไม่เป็นเอกลักษณ์เอาซะเลยนะครับ แต่อย่างน้อยก็ขอชมเลยนะครับว่าสองคนเนี่ยดูเป็นกันเองแล้วก็ธรรมชาติเฮฮามากกว่านะครับผม แล้วก็ยังใช้สตูดิโอใหม่ด้วยครับ ซึ่งเป็นการตอบคำถามก่อนหน้านี้ของผมนั่นเอง แล้วก็มีผู้ให้เสียงนะครับ หมายถึงว่าเขาเนี่ยจ้างคนพากย์เสียงมาพากย์เป็นนักข่าวด้วย คือก่อนหน้าผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนพากย์นะครับ แต่ว่าคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือเขาเอาคนใหม่มาพากย์นะครับผม แต่ว่าเสียงมันก็เนี่ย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 เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งการปรากฏตัวของเขาเนี่ยครั้งล่าสุดนะครับผม ผมหมายถึงว่านักข่าวคนเนี่ยนะครับ คนที่เขาหายตัวไปเนี่ย เขาไม่ได้หายไปไหน เขาปรากฏตัวบนหน้า thumbnail ของเกม Bloxburg นั่นเองครับ โดยเป็นอีเวนท์ที่อุกกาบาตนะครับ ที่เขาจะพุ่งชนโลกอะไรทำนองนี้นะครับผม เขาเนี่ยได้ทำการสัมภาษณ์ผู้คนอยู่นะครับ คืออีเวนต์เนี่ยมันเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด นะครับ เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง ถ้านับจากวันที่ลงคลิปก็ประมาณไม่กี่วันก่อนหน้านี้เองครับ จริงๆแล้วผู้สื่อข่าว สอง คนเนี่ยนะครับที่เป็นคนใหม่ที่มาแทนที่เขานะ ก็ทำให้ตัวเกมของ Bloxburg เนี่ยมีบทบาทมากขึ้น สมจริงมากขึ้นนะครับผม แล้วก็นั่นแหละครับ การรายงานข่าวของเขาเนี่ยเขารายงานเสร็จครับผมก็จะส่งให้ผู้สื่อข่าวคนนี้ที่หายไปเนี่ยแหละครับรายงานต่อ ซึ่งมันก็ทำให้ตัวเกมเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองครับผม สรุปก็คือเขาไม่ได้หายไปไหน สตูดิโอมีการปรับปรุงใหม่ มีคนมาทำงานแทนเขา แต่เขาก็ยังคงทำงานอยู่ที่เดิม แต่ว่าไม่ได้ทำงานในห้องส่งเหมือนเดิมนะครับ ไปทำงานภาคสนามแทน แล้วก็มีนักข่าวมาแทนที่เขาสองคนนั่นเองครับผม ปัญหาคือมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Forsaken เนี่ย คือคุณเห็นใช่ไหมว่ามันมี Bloxburg New Reporter Guy นะครับ แล้วก็มีตัวละครตัวหนึ่งใน Bloxburg นะครับ ที่ชื่อว่า ทอม คือทอมเนี่ยเขาจะเป็น เอ็น พี ซี ที่เป็น tutorial นะครับ หรือว่าเป็นคนสอนเล่นเกี่ยวกับ Bloxburg นั่นแหละครับคุณผู้ชม แต่ทีเนี้ยปัญหามันอยู่ตรงเนี้ยครับ ผมได้เข้าไปดูวิกิของ Bloxburg New Reporter นะครับ แล้วเขาบอกว่าเออในวิกิเนี่ยมันจะมี Survival ใช่ไหมก็คือตัวของเนี่ย New Reporter นะครับ แล้วก็ Killer นะครับผมมาคนหนึ่งนะครับ คือ The Max ซึ่งตัว The Max เนี่ยก็นี่เลยครับ เห็นไหมคุ้นๆไหมมันคือทอมนั่นเองครับเนี่ยมันคือทอมเลยเนี่ยเห็นไหมเออ แล้วคือเขาบอกว่ามันจะมี โอ เอส ที ก็คือเป็นแบบ soundtrack ร่วมอะไรทำนองเนี้ยนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหม อันนี้คือ ดี เค นะฮะ ตัวของ ดี เค เนี่ยจะเป็น Lumber Tycoon นะครับผม เป็นของเกม Lumber Tycoon เนาะ แล้วก็ตรง Author เนี่ยนะครับ คือตัวเนี้ยเขาน่าจะถูก confirm แล้วแหละว่าในอนาคตอ่ะมาแน่นะครับผม เนี่ย sometime in the future เขาบอกว่าเออ มันจะมาจริงไหมอะไรทำนองนี้นะครับ เขาบอกว่าเออในอนาคตเนี่ยอาจจะมานะครับ มาแน่นะฮะแต่ว่าอาจจะนานหน่อย แล้วทีเนี้ยตัวของ Bloxburg New Reporter เนี่ยเขา confirm แล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาแล้วว่าเออโอเค ตัวเนี้ยเป็น Survival จริงๆ มาในอนาคตแน่นอน ซึ่ง Killer ก็น่าจะตามมาเหมือนกันนะครับผม ผมรู้สึกว่า อืม นี่คือทอมนะครับ แล้วก็มันมีทฤษฎีอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยเห็น คือเป็นทฤษฎีของเนี่ยอะ Sharkbox ก็มีนะครับผม Green Lego Cat ก็เคยพูดถึงนะครับผมว่าตัวของ Bloxburg Guy เนี่ยหรือว่าทอมเนี่ยนะครับโดนจับ นะครับผม ซึ่งมันก็เกี่ยวกับการที่นักข่าวเนี่ยหายตัวไปนะครับผม หลายคนเขาก็โยงไปประมาณนี้นะครับผม ว่าแบบเออ นักข่าวหายไปไหน แล้วก็คนนี้โดนจับหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าในอนาคตสองคนนี้คงได้เป็นคู่ปรับกันแน่นอน เขาเลยเอามาอยู่ร่วมกันไง ว่าแบบคนนี้เป็น Survivor นะ ส่วนทอมก็เป็น Killer อะไรทำนองนี้ครับ แต่ว่าเรื่องราวของอีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือของคนเนี้ย เนี่ยอะ ดี เค ผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเขาเลยครับ เห็นไหม แต่ว่ารู้แค่ว่าเขาเป็นแบบว่า Lumber Tycoon อะเข้าใจใช่ไหมอ่ะคุณลองดูเนี่ย Lumber Tycoon เนี่ยเห็นไหม นี่คือ Lumberman นะเนี่ย เนี่ย รู้สึกเหมือนโลชาร์จยังไงไม่รู้เลย อาจจะมาเป็น skin ก็ได้นะเนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะครับ เออ น่าสนใจนะเรื่องนี้ ถือว่าอาจจะมาในอนาคตนะครับ ซึ่งเขา confirm แล้วนะครับว่าเนี่ย sometime in the future เหมือนกันนะครับผม ว้าว นี่คือน่าสนใจมากเลยนะครับ อันนี้เราวนกลับมาพูดเรื่องของทอมที่โดนจับบ้างดีกว่า อันนี้เป็นคลิปของ Green Lego Cat หนึ่งสองสาม นะครับ ซึ่งผมก็กดติดตามเขาไว้ตั้งนานแล้วแหละ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หน้าข่าวของ ไอ จี เอ็น นะครับผม คุณเนี่ยจะเห็นภาพของทอมนะครับใน Roblox กับพวก อาร์ โท นะฮะ แล้วเขาจะบอกว่าเนี่ยมี Twitter นะฮะ บอกว่าทอมเนี่ยใส่เนี่ยครับ คล้ายๆไอ้พวก Ankle Monitor ก็คือไอ้เครื่องแบบล็อกเท้าอ่ะที่ว่าเราออกจากบ้านหรือว่าถ้าแบบไปที่ไกลๆ หรือว่าไปที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย เครื่องนี้มันจะเตือนไปหาตำรวจนะฮะที่สถานีอะไรทำนองนี้ <laughs> คือมันจะเตือนไปที่สถานีเลยนะครับ นี่เห็นไหม แล้วทีเนี้ยปัญหาคือเนี่ยเนี่ย ankle monitor นะครับผม ปัญหาคือคนในทวิตเขาแบบว่า อืม มันแปลก มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะ แบบว่าเป็นนายกประจำเมืองด้วยอะไรทำนองเนี้ย feel แบบเป็นผู้ใหญ่บ้าน บางทีเขาอาจจะแบบโกงกินบ้านเมืองก็ได้ เออ นี่นะฮะ คือเรื่องที่เขาพูดถึงกัน แล้วก็ Twitter Official นะครับ หรือว่า X อะไรเรียก X เออแม่งสับสนมากเลย คือไม่รู้จะเรียกอะไรดี คนบางคนก็ชินกับ Twitter บางคนก็ชินกับ X เนาะเขาบอกว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แล้วมันเกิดไปแล้วนะครับ what happened happen อะไรที่มันเกิดมันเกิดไปแล้วเรียบร้อย แล้วเขาไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ คนที่เขาถามก็คือแบบ เอ้ย ถามแล้วก็ไม่ตอบนะฮะ เงียบเลย <laughs> เขาก็เลยแบบเงียบไปเลยนะฮะ ไม่มีใครตอบอะไรทั้งนั้น ซึ่งถ้าอยากได้คำตอบจริงๆนะครับผมอาจจะเป็นคนทำกราฟิกนะครับ เขาขี้เกียจก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ว่าทาง Bloxburg Official ที่เขาแบบว่าคอมเมนต์เนี่ย เห็นไหมแม่งมีติ๊กถูกด้วยเนี่ย แม่งบอกว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่มันเกิดไปแล้วไง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ